โอเค เมื่อกี้เราตอนที่แต่งหน้าเนาะ อันนี้เป็น finish look จากคลิปที่แล้วเนาะ โอเค อ่า เราคลิปนี้ เราจะมาพูดถึง อ่า เรื่องเพื่อนเหมือนเดิมเนาะ เป็นเรื่องเพื่อนแปลกๆที่เราเจอในในชีวิตเนาะ อ่ะ เมื่อกี้เป็นคนหนึ่งแล้วใช่ไหม แล้วเรามีเพื่อนมหาลัย อันนี้เป็นเรื่องเพื่อนมหาลัยเนาะ เรามีเพื่อนมหาลัยสี่คนห้าคนรวมเราด้วยเป็นห้าคนเนาะ แต่ละคนมันก็จะมีนิสัยแปลกๆกันนั่นแหละ เอ่อ แล้วทีเนี้ยเราก็ในห้องอ่ะมันมีประมาณสามสิบสี่สิบคนใช่ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะประมาณสี่สิบกว่าคนนี่แหละ อืม ต่อห้องหนึ่ง อืม แล้วทีเนี้ย เอ่อ เพื่อนในห้องอ่ะ เราก็จะ เราจะจดชื่อไว้ทุกคนเลยเนาะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้าเรียนมหาลัยอ่ะ เราจะจดชื่อทั้งชื่อจริงแล้วก็ชื่อเล่นเพื่อน อืม ทั้งหมดเลย แล้วเราก็ ก็เหมือนมาดูว่าคนเนี้ย เป็นยังไง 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 อ่า แล้วทีนี้ เราก็เหมือนเข้าไปคุย ปกตินั่นแหละทุกครั้งที่เขาแนะนำตัว เราก็จะเหมือนจดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆว่ามาจากจังหวัดอะไร นู่นนี่นั่น ใช่ แล้วเราก็ต้องหาคนที่เราอ่ะ จะเข้าไปอยู่ใน ในเขาอ่ะ เออ จะเล่นด้วยนั่นแหละ เออ ว่าเราจะ จะเหมาะสม จะเข้ากันได้หรือเปล่า นึกออกใช่ไหม เพราะว่ามัน มันจะมีแบบบางคนที่ ที่มาจากอีกภาคนึงอ่ะ อย่างเช่นสมมุติว่าเรามาจากภาคอีสาน เพื่อนมาจาก จากภาคใต้ หรือเพื่อนมาจากภาคเหนือ อาหารการกินมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ พอเวลาเราพักเที่ยงอ่ะ เวลาเราชวนกันไปกินข้าวอ่ะ เพื่อนมันก็จะต้อง แกฉันชอบกินไก่อ่ะ นึกออกใช่ไหม แล้วบางคนชอบอาหารอีสาน บางคนเงี้ย แล้ว แล้วเราจะต้องอยู่ด้วยกันประมาณแบบ อันแน่ๆแหละ ถ้าไม่ทะเลาะกันก็ต้องอยู่ด้วยกันนะสี่ปี นึกออกไหม มันคือความสัมพันธ์ระยะยาวเลยนะ มันเป็นการคบกันสี่ปีเลย แล้วทีเนี้ย การที่เราจะต้องเลือกเพื่อนตอนเรียนมหาลัยอะ มัน มันค่อนข้างที่ต้องใช้ ใช้อะไรอะ ใช้สติมากๆเนาะ มันไม่ว่าจะเป็นพวกการดูหนัง การฟังเพลง การกินข้าว ใช่ แล้วเราก็หาเพื่อน ตอนแรกเราไปอยู่เพื่อนกลุ่มนึง ตอนนั้นเนาะมันเป็นคณะบริหารเราต้องเรียนรวม แล้วเราอะต้องไปอยู่ในเพื่อนอีกกลุ่มนึง ซึ่งเพื่อนกลุ่มนั้นน่ะ มาจากจังหวัดนครสวรรค์ กับกำแพงเพชร แล้วก็เพชรบูรณ์ ใช่ อาหารการกินมันก็จะคล้ายกันนี่แหละ เพราะว่าเราอะเป็นคนอุทัยธานีเนาะ มันก็จะเหมือนเหมือนกัน แล้วเขาก็นิสัยดีมากๆ เนี่ยชอบเพื่อนกลุ่มนี้มากเนาะ แต่ว่ามันเล่นด้วยกันไม่ได้ เพราะว่าเขาเรียนอีกสาขาหนึ่ง แล้วทุกครั้งอะ ทุกเวลาคลาสเรียนรวมมันก็จะมาอยู่ด้วยกันนั่นแหละ แต่พอคลาสเรียนแยกอะ เขาก็ต้องแยกไปเรียน อืม มันเลยเหมือนทำให้มันต้องห่างห่างห่างกันไป แต่ก็ยังทักกันอยู่เนาะในมหาลัย ใช่ แล้วเราก็ไปอยู่เพื่อนอีกกลุ่มหนึ่ง เป็นเพื่อนแบบผู้หญิงนี่แหละ เขามาจากโคราช ใช่ กับกับน่าจะโคราชทั้งสองคนเลยใช่ แล้วทีนี้เราก็เข้าไปเล่นเราไปเป็นคนที่สามเนาะเพราะว่าเออเราเราต้องออกมาจากกลุ่มนี้คือมันไม่เชิงออกหรอก เราต้องมาอยู่กับคนที่เรียนสาขา ที่เจอกันบ่อยอ่ะอืม แล้วพอเรามาอยู่กลุ่มเนี้ย พอเล่นกับอีกสองคนเนี้ย มันจะมีความเขาเป็นแบบ นิสัยเขาเป็นแบบ feel แบบผู้หญิงจ๋าเลยอ่ะนึกออกไหมมันเป็น feel แบบเฮ้ยเธอวันนี้เรา หิวข้าวจังเลยอ่ะนึกออกใช่ไหมเราเราเหมือนเขาเป็นคุณหนูอ่ะแล้วเราเป็น feel แบบสาวลูกทุ่งอ่ะสาวแบบ สาววีดวายอ่ะเออแล้วเราก็ แต่เราไม่ได้เป็นคนพูดเสียงดังอ่ะแค่เราเป็นคนเอ่อ พูดพูดมันแบบเอาตรงๆสิอย่างเงี้ยนึกออกไหมไม่ใช่เหมือนแบบ เธอเรา เรายังไม่ค่อยอยากไปกินที่นี่อ่ะนึกออกไหม ทั้งๆที่ก็พูดมาสิว่ามันร้อนหรือกับข้าวไม่อร่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนที่แบบว่าสมมติถ้าเลือกร้านอาหารน่ะ ถ้าเราบอกว่าเออแกวันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ไหมอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนบอกว่า แกฉันเบื่อก๋วยเตี๋ยวไก่อะวันนี้ไปหาอะไรกินไหมอะไรอย่างเงี้ย ไปหากินข้าวดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอ้โอเคโอเคเออเนาะมันก็คงเบื่อเออเขาเขาเข้าใจได้อย่างเงี้ยคือเป็นคนชอบเพื่อนที่ feel แบบนี้อืม แล้วเราก็ก็ได้ fade ตัวออกมาจากสองคนนี้เนาะแล้วเราก็มาเล่นกับอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้เป็นเพื่อนที่เล่นจนถึงปัจจุบันทุกวันนี้เลย ครั้งแรก ครั้งแรกคือ เล่นครั้งแรกคือเบียร์เนาะ เล่นกันอยู่สองคนก่อน ใช่เพราะว่าอาจจะเพราะว่าตอนนั้นมันไม่มีเพื่อนมั้งมันก็เลยมาเล่นด้วย ใช่ แล้วทีนี้มันจะมี แนนไหมเอ่อจะมาตอน ช่วงนี้แหละ อาจจะเป็นเพราะว่า เพื่อนที่มาเล่นด้วยคนเนี้ย มันหน้าตาดีมั้งแล้วอยู่ดีๆอ่ะ ผู้หญิงอ่ะก็เข้ามาในกลุ่มแบบเข้ามาเล่นด้วยแบบ เยอะๆอ่ะเข้ามาทางนี่นึกออกไหมเพราะเราเป็นตุ๊ด ก็เข้ามาเยอะๆเยอะๆมากๆจน จนมีเพื่อนในกลุ่มตอนนั้นมีประมาณสี่คน แล้วทีนี้ เราก็เล่นกันอยู่สี่คนก่อนเสร็จปุ๊บ แล้วก็เรามาเจอเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มาจากบุรีรัมย์มาไปจากบุรีรัมย์สองคนตอนแรกนางก็เล่นกันสองคนแต่นางมาทีหลังนึกออกไหมนางมาจากหลังจากรับน้องอืมนางก็ไม่ได้รับน้อง แล้วนางก็มาเรียนเลยใช่แล้ววันนั้นที่เจอกันกับบีอ่ะ บีเหมือนอาจารย์ถามว่าวันนี้แอร์หนาวไหมแล้วทีนี้ บีนี่ก็เลยพูดไปว่า ไม่หนาวใช่แบบ แล้วทีนี้บีก็เลยพูดว่า ใช่สิก็ตัวเองใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวใช่แล้วทีนี้ว่า แต่บีพูดภาษาอีสานซึ่งบีว่ากับแมนตัวเจ้าของใส่เสื้อแขนยาวกับส่งขายาวบีพูดแบบนี้แล้วนี่ก็ปึ้ง เพราะเนี่ยหาเพื่อนที่อยู่ภาคอีสานนานมากซึ่งมันไม่มีทั้งห้องไม่มีเลย คือ ทุกคนมาจากภาคเหนือกับภาคกลางเนาะแล้วทีเนี้ยเราเป็นคนชอบ คนอีสานเพราะว่า อาหารการกินน่ะมันคล้ายกันนึกออกใช่ไหม ใช่แล้วทีเนี้ยก็เลยพุ่งตรงเลยค่ะพุ่งบีเลย หยิบบีมาก่อน ปึ้งเสร็จปุ๊บได้บีมาแล้วเป็นคนอีสานคนหนึ่งมากับบีชื่อแอมเนาะโอเคก็แอมมาอีกหนึ่งเสร็จปุ๊บ อ่า ตอนแรกอีแพทอยู่กลุ่มอื่นเนาะแล้วก็ไปทะเลาะกับกลุ่มนั้นแล้วก็ ก็มันวันนั้นเหมือนนี่จะไปกินข้าวแล้วมันก็เลยแบบยืนอยู่คนเดียวก็เลยถามว่าแพทไปกินข้าวไหมนึกออกไหมอีแพทเนี่ย เรียนอยู่โรงเรียนลานสักวิทยาเนาะซึ่ง เราอะ เรียนอยู่โรงเรียนร่องกะทีซึ่งมันห่างกันอะ ประมาณยี่สิบนาทีอะขับรถแล้วก็อยู่จังหวัดเดียวกันอืมมาจากจังหวัดเดียวกันแล้วก็อยู่อำเภอเดียวกันด้วย แต่ตอนแรกแพทมันเล่นกับเพื่อนมันเพราะว่ามันมาแบบทั้งกลุ่มกันสี่คนห้าคนใช่ เขาก็เล่นกันอยู่กลุ่มนั้นก็ไม่ได้มาสนใจเล่นด้วยใช่ แล้วทีนี้ พอหลังจากนั้นก็ได้แพทมาหนึ่งเสร็จปุ๊บป้าส้มป้าส้มเนี่ยตอนแรกเล่นอยู่กับอีกห้องหนึ่งเนาะจะเป็นแก๊งที่มาจากจังหวัดชลบุรีจังหวัดลพบุรีใช่แล้วหลังจากนั้นอ่ะเหมือนรหัสต้องแยกห้องอืมนางก็เลยไม่มีเพื่อนนางก็เลยได้อยู่คนเดียวก็เลยหยิบนางมาอีกหนึ่ง ใช่ก็เลยเป็นกลุ่มเพื่อนที่ ค่อนข้างหนาแน่นแล้วตอนนั้นจอยอีกคนหนึ่งจอย จอยมาจาก อ่า สุรินทร์ ใช่ไม่ใช่สุรินทร์สุรินทร์เอ่อ อะไรวะที่เขาไม่พูดเขาพูดภาษาส่วยกันน่ะเอ่อ
บุรีรัมย์
ไม่ใช่บุรีรัมย์อีกที่หนึ่ง ก็สุรินทร์หรือเปล่าวะ เออก็น่าจะสุรินทร์นั่นแหละแต่ว่าจอยจอยพูดภาษาสุรินทร์อาจจะเยื้องๆไปทางนู้นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่สุรินทร์แล้วทีเนี้ย ก็เป็นเพื่อนที่โอเคมากตอนนั้นเป็นกลุ่มเพื่อนที่ อุ๊ยชอบมากเลยไม่ได้มีเงินกันนะแต่มีความสุขสุดๆคือมีมอเตอร์ไซค์คันเดียวเที่ยวส่งเที่ยวรับเที่ยวส่งกันน่ะตอนนั้นรู้สึกว่าอุ๊ยมีความสุขจังเลยแบบได้อยู่กับกลุ่มเพื่อนนี้อะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นจะมีอยู่ประมาณห้าคนหกคนเนาะ มีนี่มีเบียร์มีบี แอม แพทป้ามีหกคนใช่ แล้วหลังจากนั้นคนที่ชื่อแอมก็หายไป เพราะว่าไปมีลูกมีเต้าเนาะ <laughs> แล้วก็เหลือกันห้าคน แล้วเบียร์ก็หายไป แล้วป้าก็หายไป ใช่ เพราะว่ามันก็ทะเลาะกันหยุมหยิมหยุมหยิมแหละ เหมือนตอนนั้นเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องที่เขาทะเลาะกันในกลุ่ม คือพอเวลาทะเลาะกันมันเหมือนต้องมีตัวกลางในการแก้ไขปัญหาเนาะ ตอนนั้นไม่มีใครเป็นตัวกลางเลย เพราะว่ามันแก้ไขปัญหาไม่ได้ เพราะยังเด็กกันมาก มันก็เลยหายหายไปทั้งๆที่ทะเลาะกันเรื่องหงุ่มหงิมมาก เรื่องแบบ เรื่องนิดเดียวอะ เรื่องที่ไม่ได้ผิดใจกันอะไรเลยอะ อืม เหมือนเป็นฟีลเหมือนพูดข้อเสียกันนิดนึงอะ แล้วก็ผิดหูกัน แล้วก็ แล้วก็ทะเลาะกัน ใช่ แล้วทีนี้ก็เหลือกันอยู่ประมาณกี่คนล่ะ แต่ เออ อีกคนนึงมาจากนครสวรรค์ แต่ แต่นี่เข้ามาตั้งแต่ตอนแรกๆนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ค่อย ไม่ค่อยพูดกับเพื่อนสักเท่าไหร่ มันก็จะเงียบๆของมัน แล้วก็มีแฟนคุยกับแฟนนู่นนี่นั่นเนาะ แล้วก็จะเหลืออยู่ก็ประมาณนี้ ห้าคน ก็หลังจากนั้นก็สนุกอยู่ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะไลฟ์สไตล์เหมือนกัน ก็กระเสือกกระสนเรียนกันมาจนจบปีสี่เนาะ ซึ่งตอนเนี้ยเพื่อนทุกคนก็ยัง ก็ยังเจอกันบ้าง แล้วก็ยังคุยกันบ้างเนาะ ล่าสุดแพทเพิ่งกลับมาจากไต้หวัน เพราะว่านางไปทำได้แฟนเป็นคนไต้หวันเนาะ แล้วก็ไปอยู่ไต้หวัน ส่วนบีก็ยังทำงานออฟฟิศ แต่ก็ยังทำงานออฟฟิศ จอยไปทำงานแถวบ้าน ใช่ ไม่แน่ใจว่าทำงานโรงแรมหรือว่าอบต.หรือแบบพวก พวกข้าราชการนะในหน่วยงานสักหน่วยงานหนึ่งเนาะ ส่วนนี่ก็ตอนนี้ก็เป็นผู้จัดการ เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอะ คอยทำนู่นทำนี่เนาะ แล้วก็กำลังทำ YouTube ใช่ กระเสือกกระสนที่จะเป็นคนดัง ก็เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวจะนัดกินข้าวกันอยู่ เพราะล่าสุดเห็นเพื่อนโพสต์เนาะว่าอยู่สุขุมวิท ก็เดี๋ยวจะนัดกินข้าวกับเพื่อนสักวันหนึ่ง วันสองวันนั่นแหละ เดี๋ยวรอวันที่เพื่อนว่างแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้ที่แบบพูดถึงเรื่องเพื่อนเนาะ เพราะว่าการที่เลือกเพื่อนอ่ะ มันสำคัญมากๆ คือเราต้องเลือก เพราะว่าเราต้องอยู่กับเพื่อนอ่ะ นาน อืม อย่างน้อยๆก็สี่ปี ก็ถ้าสำหรับเด็กที่กำลังจะไปเรียนมหาลัยอ่ะ ต้องเลือก เลือกจริงๆนะ เพราะว่าเอ่อเราไม่ใช่ว่า เฮ้ย เราไม่มีเพื่อนเป็นกลุ่ม เป็นหลักเป็นแหล่ง แล้วก็คุยไปเรื่อยอย่างเงี้ย นึกออกไหม มัน มันก็ได้แหละ แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วอ่ะ มันจะไม่มีเพื่อนที่สนิทเลย ใช่ ตอนนั้น รู้สึกดีมากๆเลยช่วงเรียนมหาลัยที่มีเพื่อนเนาะ แล้วก็ ตอนนั้นมีเพื่อนผู้ชายด้วย แต่ตอนนั้นอยู่หอใน ใช่ มันก็เฟดตัวออกไป ตอนนั้นรู้สึกผิดมากที่ ที่เพื่อนผู้ชาย ชวนไปอยู่หอด้วยแล้วนะ แล้วปฏิเสธ เพราะว่าตอนนั้นมีแฟนเนาะ นางบอกว่า เออ มาอยู่ห้องด้วยไหมอย่างเงี้ย นี่ก็เลยตอบปฏิเสธไป เพราะว่า อืม ตอนนั้นมีแฟน ก็เราก็เลือกที่จะไปอยู่กับแฟนเนาะ ไม่เลือกที่จะอยู่กับเพื่อน ซึ่งก็ ก็ไม่ได้เชิงเสียเพื่อนคนนั้นไปหรอก เพราะว่าทุกวันนี้นางก็อยู่ใน Facebook นางก็กดไลค์กดนั่นกดนี่ปกติเนาะ ส่วนอีกคนนึงเป็นเพื่อนผู้ชาย มีเพื่อนผู้ชายประมาณ สามสี่ คน ตอนนั้นอยู่หอในที่เป็นหอผู้ชาย อีกคนนึงนางก็ไม่จบเนาะ เพราะว่านาง นางออกไปก่อนตั้งแต่ปีสอง ใช่ อีกคนนึงออกตอนปีสาม ใช่ เพราะว่านางไปสัก สักลายที่คอ ซึ่งเพิ่งอยู่ปีสามอ่ะ แล้วไปสักลายที่คอ แล้วเหมือน แล้วเหมือนคณะนั้นนะเขาเคร่งเรื่องระเบียบการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ย เหมือนนางก็ถูกแซะถูกแซวทุกวันจน จนวันหนึ่งนาง ระเห็จตัวเองออกไปโดยที่ โดยที่ไม่ได้บอกกล่าวเลย แล้วมันก็ แต่คือมัน มันนี่มีความรู้สึกว่า เออ นาง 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 นางจะพูดครั้งหนึ่งนั่นแหละ เพราะว่าเจอกันที่สนามกีฬา แล้วนางเหมือนพูดว่า เออ มึงก็ยังผอมเหมือนเดิมเลยนะ นู่นนี่นั่น แล้วทีเนี้ย มันตามันเศร้า ก็เลยถามว่า เออ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง นางก็บอกว่า แล้วนางไปสักคอมา นางก็เลยแบบ เออ ไปสักคอมา ซึ่งมันแลบขึ้นมาบนเสื้อเลย เสื้อมหาลัยมันแบบประมาณเท่าฝ่ามือเนี่ย แล้วตรงนี้ ใช่ แล้วทีนี้ นางก็บอกว่า ก็มีปัญหาเรื่องอันนี้นิดหน่อยแบบ เกี่ยวกับเนี่ยแหละ โดนแซะ โดนนั่น โดนนี่ แล้วหลังจากนั้นน่ะ ไม่กี่อาทิตย์อะ เราก็ไม่เห็นนางอีกเลยเนาะ ก็นี่แหละเป็นเพื่อน แต่ว่าเพื่อนในมหาลัยทั้งหมดก็รู้จักกันหมดนะ แต่ว่าเขาก็ด้วยความที่ Facebook อันเก่าอ่ะ มันปลิวเนาะ ปลิวตอนเรียนจบพอดี ก็เลย หายไปเลย สมัครใหม่ก็ไม่ค่อยเจอเพื่อนแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้เรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนตอนเรียนมหาลัยเนาะ เพราะว่า อยากที่จะให้ทุกคนอ่ะ มีความสุขแล้วก็ enjoy ไปกับ ช่วงเวลานั้นๆเนาะ แล้วเพื่อนมันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญ สำคัญมากเลยนะ กับ กับการดำรงชีวิตใน ในช่วงนั้นๆ ถ้าเรามีเพื่อนดี เพื่อนที่เข้าใจกันอย่างเงี้ย แนะนำอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไปในทางที่ มีความสุขอะ เออ มันอาจจะไม่ได้ไปในทางที่ดีหรอก แต่มันจะไปในทางที่เราชอบเนาะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆ เรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ถ้าชอบคลิปนี้มากๆ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย